ขึ้นนั่งขึ้นนั่งหลบแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน delivery นะครับผมสำหรับวันนี้นะก็จะเป็นเรื่องของ We Bare Bears นะครับผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราลง Grizzly ไปใช่ปะแล้วก็ผลตอบรับเนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็มีคนเรียกร้องว่าให้ทำ Ice Bear นะครับผม และคลิปนี้ก็จะเป็นประวัติของ Ice Bear นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เรื่องราวของเขานั้นจะเป็นอย่างไร ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป Ice Bear หรือหมีแข็ง เป็นตัวละครหลักที่ปรากฏในการ์ตูนเรื่อง We Bare Bears สามหมีจอมป่วน ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำความรู้จักกับกริซลี่พี่ใหญ่ของสามหมีไปแล้ว คราวนี้มาถึงน้องเล็กอย่างหมีแข็งที่ถึงแม้จะเป็นน้องเล็ก แต่ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้พี่ๆทั้งสองเลย หมีแข็งมักจะทำตัวดูห่างเหินจากคนอื่นและเหมือนไร้ความรู้สึก เพราะเขามักจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงและถามคำตอบคำ แต่ก็เป็นคนที่แสดงออกทางการกระทำเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้หมีแข็งยังเป็นคนที่ช่างสังเกตมาก และห่วงใยพี่ๆทั้งสองอยู่เสมอ โดยในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 10 ชื่อตอนว่านำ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 พยายามหลอกใช้หมีทั้ง 3 เพื่อให้เขากลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง แต่หมีแข็งไม่เห็นด้วย จนไปพบว่าความจริงแล้วสิ่งที่นำนำให้พี่ๆของเขาทำมันอันตรายมากจนถึงตายได้เลย แต่เขาก็ไปช่วยพี่ๆของเขาด้วยเฮลิคอปเตอร์บังคับได้ทันเวลาพอดี หมีแข็งนั้นมีอุปนิสัยในการพูดที่แปลกกว่าคนอื่น ตรงที่มักจะไม่ใช้สรรพนามแทนชื่อตัวเอง แต่จะใช้ชื่อตัวเองตรงๆไปเลย ซึ่งปรากฏให้เห็นในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 13 ชื่อตอนว่า The Audition ว่า เขานั้นมีอุปสรรคกับการพูดบทที่ใช้สรรพนามแทนตัวเอง และการใช้น้ำเสียงมาก เพราะเขามักจะพูดด้วยน้ำเสียงที่ไร้อารมณ์
Ice Bear can't bear to be without his Frosty Fluffs.
Whoa, that's some of the best bear acting I've ever seen. You guys are total naturals.
ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 24 ชื่อตอนว่า Cupcake Job เป็นตอนแรก ๆ ที่เห็นหมีแข็งแสดงสีหน้าด้วยการยิ้มออกมา ถึงแม้ว่าจะเป็นการฝืนยิ้มแบบที่เขาไม่เต็มใจก็ตาม และต่อมาในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 43 ชื่อตอนว่า I Am Ice Bear หมีแข็งยิ้มออกมาอีกครั้ง แต่เป็นเพราะภาวะความจำเสื่อมหลังจากศีรษะได้รับผลกระทบกระเทือน และในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 36 ชื่อตอนว่า The Perfect Tea หมีแข็งยิ้มออกมาเมื่อแกล้งให้โคอี้รู้สึกกลัวได้สำเร็จ หมีแข็งน่าจะเป็นคนที่มีความรู้สึกถูกชะตากับสีขาวเป็นพิเศษ ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 23 ชื่อตอนว่า Chloe and Ice Bear ที่เขานั้นตื่นเต้นมากที่จะได้เจอจระเข้เผือก และต่อมาในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 9 ชื่อตอนว่า Fashion Bears หมีทั้ง 3 ไปซื้อชานมไข่มุก แต่เจ้าของร้านกลับไม่ให้เข้า โดยให้เหตุผลว่าพวกเขาต้องใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย ในขณะที่พี่ๆของเขาสวมเสื้อผ้าที่มีสีสัน แต่เขาเลือกที่จะสวมเสื้อผ้าที่มีสีขาวล้วน และในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 8 ชื่อตอนว่าเซลี่ เมื่อพี่น้องหมีของแพนแพนเกิดอาการติดโทรศัพท์ขึ้นมา สิ่งแรกที่หมีแข็งทำก็คือ เอาโทรศัพท์ของแพนแพนมาถ่ายรูปหมาน้อยสีขาว ถึงแม้จะเป็นตัวละครที่ดูลึกลับแต่ในส่วนของประวัติส่วนตัวของหมีแข็งนั้นถูกเปิดเผยออกมาเยอะกว่าหมีตัวอื่นซะอีก โดยในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 17 ชื่อตอนว่า Yuri and the Bear ได้แสดงให้เห็นว่าหมีแข็งในวัยเด็กอาศัยอยู่ในอาร์กติกบริเวณของไซบีเรียเพียงลำพัง จนกระทั่งเขาได้ไปชนกับเต็นท์หลังหนึ่งและได้พบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูริ ด้วยเหตุนี้เองหมีแข็งจึงเติบโตมาภายใต้การดูแลของยูริ โดยยูริได้สอนสิ่งต่างๆให้เขามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การต่อสู้โดยใช้ขวาน การอ่านตัวอักษรภาษารัสเซีย ภูมิศาสตร์และคณิตศาสตร์ และให้หมีแข็งเป็นผู้ช่วยของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งยูริได้ให้หมีแข็งสัญญากับเขาว่าหมีแข็งจะใจดีกับผู้อื่น และจะไม่ตอบแทนความแล้งน้ำใจด้วยการแล้งน้ำใจกว่า อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ยูริไม่อยู่บ้านหมีแข็งก็เปิดหีบสมบัติที่ยูริห้ามไว้ และพบกับรูปครอบครัวของยูริข้างในนั้นหมีแข็งจึงทำม้าไม้ที่เหมือนกับในรูปที่ลูกสาวของยูริถือให้ยูริ แต่นั่นทำให้ยูริโกรธเป็นอย่างมากที่หมีแข็งเปิดหีบสมบัติของเขาด้วยความตกใจหมีแข็งจึงเผลอทำกรอบรูปหล่นแตกโดยไม่ได้ตั้งใจยูริจึงไล่เขาออกไปข้างนอกหมีแข็งก็รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็เผลอไปเหยียบกับดักยูริจึงรีบออกมาช่วยเขาจากพวกนักล่า แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นยูริจึงใช้ขวานของตัวเองตัดธารน้ำแข็งที่หมีแข็งยืนอยู่ เพื่อให้เขาหนีออกจากนักล่าไปด้วยแพน้ำแข็ง โดยสิ่งสุดท้ายที่ติดมากับหมีแข็งก็คือ ขวานของยูรินั่นเอง ดังนั้นเมื่อหมีแข็งรู้สึกไม่สบายใจ เขาจะเข้าไปอยู่ในตู้เย็นพร้อมกับกอดขวานเอาไว้ โดยหมีแข็งเป็นสมาชิกเพียงตัวเดียวในสามหมีที่จำเรื่องราวในอดีตของตัวเองได้ ในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 23 ชื่อตอนว่า Icy Night 2 แสดงให้เห็นว่าหมีแข็งจำรูปของยูริกับครอบครัวได้ และใน We Bare Bears The Movie ได้แสดงให้เห็นว่าหมีแข็งมาเจอกับกริสและแพนแพนในตอนที่พวกเขาติดอยู่บนรางรถไฟ จึงรีบขี่นกอินทรีเพื่อช่วยพวกเขา และออกเดินทางไปด้วยกัน ความสามารถหมีแข็งนั้นมีความสามารถมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการต่อสู้ เช่น คาราเต้ โดยหมีแข็งได้แสดงความสามารถด้านคาราเต้ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 4 ชื่อตอนว่าโคลอีความฉลาดและรอบรู้ โดยในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 16 ชื่อตอนว่า Panda Sneeze เขาได้สร้าง Robot Bear หรือ Butler Bot ที่เป็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะคล้ายตัวเอง และแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยพูด แต่หมีแข็งก็พูดได้หลายภาษามาก เช่น การพูดภาษาเกาหลีกับพ่อแม่ของโคลอีพูดภาษารัสเซียกับยาน่า พูดภาษาญี่ปุ่นกับลูกค้าในร้านเทปันยากิ และพูดภาษาฝรั่งเศสกับเซลีน
Oui, c'est ce qui nous rend uniques. Oh Panda, vous êtes une boîte de mystère.
และความแข็งแรงนี่ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งของหมีแข็งเลยทีเดียว เพราะเขาสามารถยกก้อนหินหรือคนได้ และยังแบกพี่ทั้งสองไปไหนมาไหนโดยไม่เหน็ดเหนื่อย นอกจากนี้เขายังเป็นคนเดียวที่สามารถเอาชนะราฟได้อีกด้วย แต่เขาก็แทบไม่ใช้กำลังในการต่อสู้โดยไม่จำเป็น โดยเขาจะใช้สมองในการคิดหาวิธีที่จะเอาชนะได้โดยไม่ต้องออกแรง กรงเล็บหมีแข็งเคยโชว์กรงเล็บออกมาในขณะที่โคลอี้สัมภาษณ์พวกเขา การพรางตัว หมีแข็งสามารถพรางตัวไปกับกำแพงหรือสิ่งอื่นได้อย่างแนบเนียน ความสามารถในการทำอาหารและชงเครื่องดื่มที่หลากหลาย แต่ความสามารถของหมีแข็งในด้านที่เป็นข้อเสียก็มีเช่นกัน เช่นตอนที่เขาเผยสัญชาตญาณดิบออกมาจากการอดอาหารเป็นเวลานาน เขาจะมีขนที่ยาวขึ้น ฟันและกรงเล็บที่แหลมคม และมีนิสัยดุร้าย ซึ่งวิธีการแก้ให้เขากลับมาเป็นปกติก็คือหาอะไรให้เขากินนั่นเอง หรือในตอนที่เขารับคาเฟอีนมากเกินไป จะเป็นการทำให้เขาเหมือนเป็นคนโรคจิต ตานั้นจะเปลี่ยนเป็นสีแดง และจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คาเฟอีนเข้ามาในร่างกายเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นกาแฟที่ชงแล้ว หรือแม้แต่เมล็ดกาแฟก็ตาม ซึ่งวิธีการแก้ให้กลับมาเป็นปกติก็คือ ให้เขางดคาเฟอีนในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เกรดเล็กเกรดน้อยหมีแข็งตัวสูงที่สุดในบรรดาสามหมี หมีแข็งเป็นหมีตัวเดียวที่มีใบขับขี่แต่ขับรถไม่ค่อยเก่ง หมีแข็งสามารถเล่นปี่สกอตแลนด์ได้และชอบเต้นเป็นอย่างมาก หมีแข็งกลัวสัตว์จำพวกปู งูต่างๆ และแตงกวา เซลีนเป็นผู้หญิงคนเดียวที่หมีแข็งตกหลุมรัก และสุดท้ายหมีแข็งอาจมีภาวะความผิดปกติทางสมองในกลุ่มออทิสติกจากระดับปัญญาที่สูงกว่าปกติของเขา และความสามารถทางการสื่อสารและการเข้าสังคมค่อนข้างต่ำ และก็จบกันไปแล้วนะฮะกับเรื่องราวของ Ice Bear สำหรับใครที่เป็นติ่งเรื่องนี้นะฮะหรือว่าเป็นด้อมเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ว่าคลิปต่อไปเนี่ยอยากให้เราทำเรื่องราวของตัวละครตัวไหนนะฮะสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบาย